หนังตะลุง หนังตะลุงเมืองปักษ์ใต้ เอาหนังควายมาระบายด้วยพู่กัน ใช้วาทศิลป์กับศิลปะรวมกัน เชิดชูสร้างสรรค์วัฒนธรรมสดใส
เรามาแลประวัติความเป็นมาของหนังตะลุง ว่ามีประเทศไหนกันมั่ง มาแล มา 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 ได้รับชมกันเดี๋ยวนี้
ชายานาฏกะ เป็นการละเล่นเงาของประเทศอินเดีย ไหลบ่าทางวัฒนธรรมเข้ามาในประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย และประเทศไทย โดยการเผยแพร่กระจายของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ที่เข้ามามีบทบาทก่อนที่พระพุทธศาสนารุ่งเรือง โดยเริ่มจากประเทศอินเดีย มีการละเล่นชายานาฏกะ คือการแสดงเงา โดยใช้นำเรื่องรามายณะ หรือเรื่องรามเกียรติ์ มาแสดงแบบกึ่งการละเล่น โดยผ่านกระบวนการแสงและเงา
ต่อมาเรามาดูประเทศอินโดนีเซีย ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร มาแลเลย Let's go.
ต่อมาภายหลังการแพร่กระจายของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เข้ามามีบทบาทและอิทธิพลต่อประเทศอินโดนีเซีย ทั้งนี้ในการเผยแพร่ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ก็ได้นำศิลปะการแสดงกึ่งการละเล่นที่เรียกว่าชายานาฏกะของประเทศอินเดีย มาเผยแพร่ ณ ประเทศอินโดนีเซีย ชาวอินโดนีเซียเรียกการแสดงกึ่งการละเล่นหรือการละเล่นเงาประเภทนี้ว่า วายังวง และได้นำเรื่องราวของการแสดงชายานาฏกะ ก็คือเรื่องรามายณะของประเทศอินเดีย มาเล่นในการแสดงวายังวง แต่จะมีรายละเอียดและเนื้อหาที่แตกต่างจากประเทศอินเดีย เพราะต้องการให้เป็นเอกลักษณ์ของประเทศอินโดนีเซีย เลยหยิบวัฒนธรรมของประเทศอินโดนีเซียมาโดยผสมผสานกับวัฒนธรรมประเทศอินเดีย ในส่วนของรูปที่ใช้ในการแสดง และรายละเอียดของลวดลายกนกที่อยู่บนรูปตัวละคร ใช้สื่อแทนสัญลักษณ์ในการแสดงวายังวง ก็คือเรื่องราวรามายณะ
เรามาดูกันต่อเลยว่าประวัติการแสดงเงาของประเทศมาเลเซียเป็นอย่างไร มา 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 หุย อย่าดื้อ ตะลุแคบมาอิตาปันปรือ หุย ไป
จากนั้นการแพร่กระจายของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็ยังคงไหลบ่ามาเรื่อยๆ มาจนถึงประเทศมาเลเซีย เฉกเช่นเดียวกับประเทศอินโดนีเซีย เลยทำให้ประเทศอินเดียนำการแสดงเงามาแสดงในประเทศมาเลเซีย หลังจากนั้นมีการแสดงกึ่งการละเล่นที่ประเทศมาเลเซีย ชาวมาเลเซียเลยเรียกว่าวายังกุลิก หรือการแสดงเงา โดยนำเรื่องราวรามายณะ หรือรามเกียรติ์ของประเทศอินเดีย แตกต่างทางวัฒนธรรม เลยทำให้สัญลักษณ์ตัวละครแตกต่างกันไป เช่นลวดลายของตัวละคร ขนาดของตัวละคร
ฮัลโหล ฮัลโหล thank you ฮัลโหล thank you ได้ยินแล้วไหม อ๋อ ได้ยินแล้ว และต่อไปเรามาดูประวัติความเป็นมาของหนังตะลุงในประเทศไทย มาชมเลยครับท่านผู้ชม
ประวัติความเป็นมาของหนังตะลุงนั้น มีความเชื่อกันว่าเผยแพร่มาจากอินเดีย อินโดนีเซีย มาเลเซีย และไทย แล้วคนไทยทางภาคใต้ไปได้แบบอย่างอีกทีหนึ่งจากเมืองยะโฮร์ ประเทศมาเลเซีย มาฝึกหัดเล่นในประเทศไทย โดยเฉพาะครั้งแรกที่หมู่บ้านควนมะพร้าว หัวเมืองพัทลุง หนังตะลุงเกิดขึ้นและมีมาในกลุ่มชนชาวใต้ มาเป็นเวลาหลายร้อยหลายพันปี และได้เพิ่มเรื่องราวการแสดงรูปแบบต่างๆ เพิ่มมากขึ้นในรัชกาลที่ 5 เจ้าพระยาสุริยวงศ์ไวยวัฒน์ หรือว่าวอน บุนนาค ได้ออกไปตรวจราชการตามหัวเมืองในภาคใต้ ได้พบการละเล่นหนังของชาวบ้านควนมะพร้าวหัวเมืองพัทลุง จึงได้นำหนังควนเข้ามาเล่นในกรุงเทพมหานคร ทำไมถึงเรียกหนังควน เพราะเกิดขึ้นที่บ้านควนมะพร้าวเป็นแห่งแรก และต่อมาได้เล่นถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทอดพระเนตรเป็นครั้งแรกที่พระราชวังบางปะอิน ในงานฉลองพระที่นั่งพิมาน ชาวภาคกลางจึงเรียกหนังที่มาจากพัทลุงว่าหนังตะลุง ก็คือเอาหนังวัวหนังควายมาตัดฉลุเป็นรูป ส่วนคำว่าตะลุง ก็เกิดขึ้นมาจากคำว่าพัทลุงนั่นเอง
ต่อมาศาสนาพราหมณ์ฮินดูและหนังเงาได้เผยแพร่มาในเมืองนครศรีธรรมราช ก็เลยเป็นรูปแบบหนังตะลุงในปัจจุบันนี้
หนังตะลุง หนังตะลุงเมืองปักษ์ใต้ เอาหนังควายมาระบายด้วยพู่กัน ใช้วาทศิลป์กับศิลปะรวมกัน เชิดชูสร้างสรรค์วัฒนธรรมสดใส เสียงฆ้องกลองดังฆ้องจองกับเสียงซอ เสียงคนออรอหน้าโรงหนังใหญ่ ว่าออนายหนังเชิดชาอยู่ทำไม ผู้คนสนใจในยุคสมัยก่อนมา ว่าออ ออ ออเอย ออเอย ออ ออ มาสร้างสรรค์กันหนอ ที่หน้าจ หนังตะลุง ฉันเป็นคนกำเนิดเกิดในปักษ์ใต้ ฉันชอบมากมายเลยหนอหนังตะลุง ถึงตอนนี้ฉันจะมาอยู่กรุง ยังชอบหนังตะลุงเป็นชีวิตจิตใจ